วัสดีครับ วันนี้ร้านroietblankgun นะครับ วันนี้จะมารีวิวปืนแบลงค์กันของค่าย Aksa arms นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นของ SIG SAUER P365 นะครับ เป็นรุ่น Blankgun นี่คืออะไรนะครับ นี่ตัวปืนนะครับ เป็นรุ่น 365 นะครับ เป็น Blankgun ขนาด subcompact micro subcompact คือไซส์เล็กนะครับ เล็กยังไงลองดูนะครับ ประมาณนี้เลย ย้ำก่อนนะว่าเป็นปืน Blankgun ยิงออกไปแล้วเป็นปืนเสียงเปล่านะครับ ทีนี้เรามาดูในกล่องก่อนว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ กล่องที่จะได้เมื่อซื้อจากของเราไปก็คือจะเป็นกล่องกระดาษนะครับ ตัวนี้ด้านข้างก็จะเขียนเป็น Aksa ไว้นะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะมีแค่ตัวปืน1กระบอก แม็กบรรจุมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของแม็กสำรองมาให้อีกนะครับ ด้านนี้ นี่มีแม็กสำรองมาให้นะครับ ตัวนี้จะได้ทั้งหมด2แมกกาซีนนะครับ จะมีแมกกาซีนตัวปืนด้วย1แม็กก็รวมเป็น2แม็กนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูตัวปืนกันนะครับ ว่าตัวปืนนั้นให้ detail อะไรมาบ้าง ได้แก่นะครับ เบื้องต้นก็คือจะเป็นในเรื่องของ marking ร่องลึกนะครับ ที่เขียนคำว่า SIG SAUER P365 นะครับ ด้านข้างด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ศูนย์ก็จะมีการแต้มมานะครับ ผิวก็ได้ทำลายกันลื่นมาให้นะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้เลย ผิวกันลื่น ด้านข้างก็จะเขียนว่าเป็น Aksa ไปนะครับ ส่วนด้านนี้จะมีอะไรมาบ้างก็คือ1ก็คือตรงนี้เป็นปุ่มปลดแม็กนะครับ กดปุ๊บแม็กก็จะไหลออกมา ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวลดสไลด์นะครับ คือถ้าสมมุติว่าลูกหมดสไลด์จะค้างอย่างนี้นะครับ ถอดแม็กออกมาแล้วกดตรงนี้ลงนะครับ ก็จะลดสไลด์ลงไป ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของการถอดปืนนะครับ ดึงออกมานะครับ จะสอนวิธีถอดให้นั่นเองนะครับ ตัวปืนนะครับ ชอบมากเลยก็คือในเรื่องของน้ำหนักไกค่อนข้างที่จะเบา ใส่แม็กก่อนเพื่อสวมส้นแม็กเข้าไป น้ำหนักไกค่อนข้างที่จะเบานะครับ คือถอดก่อนก็ได้ คือไกค่อนข้างที่จะเบามาก ให้ลองสังเกตตรงนี้นะครับ ปุ๊บ ลากมาปุ๊บ หยุด ลากไปอีกนิดนึง ปุ๊บ ลั่นละ นี่ลองดูไก reset นะครับ ไก reset ค่อนข้างที่จะคม ปุ๊บ แค่นี้เองนะครับ ไกค่อนข้างเบามาก แล้วก็คมมากนะครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะไกลค่อนข้างที่คมมากระบบของเขาจะเป็นระบบเข็มพุ่งนะครับ ลองถอดให้ดู วิธีถอดนะครับ กดตรงนี้ลงนะครับ จากนั้นดันขึ้นเล็กน้อยนะครับ พอดันขึ้นเล็กน้อยแล้วเนี่ยพยายามอย่าดึงตรงนี้นะครับมันจะเกิดการงัดและตรงนี้จะหักได้ ให้เราพยายามจับที่โคนมันแล้วดึงขึ้นตรงๆแค่นี้เอง จากนั้นทำการดึงสไลด์ให้สุดแล้วก็ยกสไลด์ขึ้นแล้วดันไปข้างหน้านะครับ สิ่งที่หลุดออกมานะครับก็จะมี สไลด์แล้วก็ตัวปืนนะครับแยกออกก่อน ก็จะมีในเรื่องของแกนแกลอตนะครับแล้วก็ตัวบูทจะอยู่ติดกันอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้สปริง นะครับประมาณนี้ สปริงเนี่ยแนะนำว่าให้ลองสังเกตดูดีๆนะครับ ถ้าผมมองด้วยสายตาเนี่ย ขดเนี้ยมันจะเล็กกว่าขดนี้จะใหญ่กว่านะครับ มันจะใส่เข้าตัวบูทพอดีแต่ถ้าเอาด้านกลับด้านใส่ ก็ใส่ได้อาจจะใหญ่กว่าหน่อยนิดนึงนะครับก็แนะนำว่าด้านนี้ใส่เข้าไป ประมาณนี้ เรามาดูระบบของเขากัน ระบบไกเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญนะแต่ ตัวนี้จะทำหน้าที่ก็คือตัวล็อกเข็ม เข็มเนี่ยมันจะทำหน้าที่ก็คือ เมื่อเราขึ้นลำเนี่ยตัวเข็มเนี่ยตัวเนี้ยนะครับมันจะดึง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 มาปั๊บ พอดึงมาเสร็จปั๊บมันก็จะเกาะตรงนี้นะครับพอเกาะแล้ว พอเรากดไกไป ก็จะทำให้มันก็จะทำการลั่นเข็มมันก็จะพุ่งออกไป ซึ่งจะทำให้ตัวหนึ่งก็คือน้ำหนักไกค่อนข้างที่จะเบาลงนะครับก็เป็นอีก หนึ่งเหตุผลที่ทำมาดีมากแต่ตัวนี้จะไม่มีสมอล็อกเข็มเหมือนปืนจริงนะครับ โอเคนะครับ นี่หน้าตาก็เป็นอย่างนี้เลย มันเหนียวไปพอเรากดไกปั๊บไอ้นี่ก็หุบลงพอหุบลงก็เข็มก็จะพุ่งออกไป นะครับ ทีนี้ สังเกตเห็นไหมว่าอย่างนี้ก็ได้สังเกตเห็นไหมว่าเข็มมันจะโผล่ออกมานะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับว่าเราประกอบปืนกลับก็ให้เราใส่ตัว บูทกับแกนแก้หลอดแล้วก็สปริงเข้าไปข้างในนี้ พอใส่เสร็จแล้วนะครับ ให้เราใส่กับสไลด์เข้าไปเลย จากนั้นนะครับประกอบง่ายมาก จากนั้นใส่สลักแล้วกดลงไปเลยวิธีกดใช้โคนนิ้วโป้งนะครับ กดลงอย่างนี้ ปึ๊บแค่นี้เอง กดลงไปละเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวปืนกันขนาดตัวปืน จะประมาณไหนนะครับผมได้มีปืนจริงขนาด Glock 43X นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูกัน ไปเลยเลยอยู่ด้านหลังผมนี่เอง ตัวนี้เป็นปืนจริงนะครับมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ให้ดูก่อน ตัวนี้จะเป็น 43X นะครับถ้าเป็น 43 ก็จะเท่ากับตัว ถ้าเป็น 43 ไม่เฉยเนี่ยมันก็จะเท่ากับตัว 365 แต่นี่มี X ขึ้นมาก็คือเสริมด้ามจับให้มันยาวขึ้นมานั่นเองนะครับเดี๋ยวมาลองดูดิว่าดีเทลเหมือนกันไหม ความใหญ่ความหนาของเขานะครับ ตัว บอกก่อนนะครับว่าผมไม่มีปืนจริงรุ่น 365 นะครับแต่มีก๊อกแทนแต่ก็คล้ายๆกันแหละครับระบบการทำงาน ตัวปืนเนี้ย ตัว 43X ก็ค่อนข้างที่จะยาวกว่านะครับ ส่วนก็อย่างที่บอกคือก็เสริมด้ามขึ้นมานั่นเองด้ามให้มันยาวกว่าแต่ขนาด subcompact เท่าๆกันนะครับ ด้านข้าง นะครับ เหมือนกันโอเคนะครับนี่คืออธิบายยกตัวอย่างให้เห็นภาพเฉยๆนะครับ โอเคนี่คือตัวปืน มันมีมาให้2แม็ก แมกกาซีนมันก็จะเขียนระบุว่า แม็กตัวนี้คำเตือนก็คือใช้สำหรับปืนลูกกระสุนปืน Blankgun เท่านั้นนะครับ กระสุนปืนจริงจะไม่สามารถใส่ร่วมกันได้นะครับหรือถ้าไปดัดแปลงก็ผิดกฎหมายทันทีนะครับเดี๋ยวลองบรรจุดูว่าใส่ได้กี่นัดนะครับ เริ่มเลย1 2นะครับ3 4 5นัดที่5เริ่มจะแข็งแล้วนะครับ6 7 8 9 9เริ่มแข็งแล้ว10จะยัดได้ไหมเนาะ10ก็ใส่ได้แต่ทางที่ดีผมแนะนำว่าให้ใส่ประมาณสัก9นัดดีกว่านะครับ ทีนี้พอเราบรรจุแล้วเนี่ยนะครับถ้าลูกค้าจะเอาลูกออกก็ดันออกได้เลยนะครับแต่ค่อนข้างที่จะแข็งหน่อยนึง ดันออกนี้เลย ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองยิงให้ดูนะครับ ใส่2แม็กเลย ปืนค่อนข้างใหม่นะครับดังนั้นเวลายิงอาจจะมีติดบ้างนะครับ อาจจะลองยิงดูนะครับ โอเค เริ่มที่ แม็กเยอะๆก่อน ขึ้นลำนะครับ ขึ้นลำแล้วนะครับ ขึ้นลำที่เรียบร้อย เดี๋ยวลองยิงดูนะครับ มีแจมหนึ่งนัดนะครับ บรรจุแม็กที่2นะครับ ลูกหมด สไลด์จะค้างอย่างนี้นะครับ สไลด์ก็จะค้างอย่างนี้ ลูกค้าถ้าอยากยิงต่อก็เติมลูกใส่เข้าไปปั๊บ แล้วกดสไลด์ตรงนี้ลง มันก็ดันลงนะครับ โอเค ทีนี้จะมาแนะนำวิธีการทำความสะอาดนะครับ ก็ถอดปืนออกมานะครับ ดึงขึ้นเล็กน้อย จับที่โคนแล้วดึงออก เหมือนเดิมกับตอนแรกนะครับ ดังนั้นดึงสไลด์ขึ้นมา พอเรายิงไปแล้วเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า ตรงนี้เขาเรียกว่ารังเพลิงนะครับ รังเพลิงเนี่ยจะมีทำการตันไว้นะครับ เพื่อป้องกันการดัดแปลงแล้วก็จะมีจุกไว้นะครับ ถ้ามองมาทางนี้นะครับ กล้องโฟกัสเห็นไหมครับ ก็ได้ทำการตันไว้ ทีนี้วิธีทำความสะอาดนี้ง่ายมากเลยนะครับ ถอดก็ง่าย ทำความสะอาดก็ง่าย ก็ใช้น้ำยาเหมือนเดิม WD-40 นะครับ ขีดล้างเข้าไป แล้วก็ใช้แปรงสีฟันขัดออก พอขัดออกเสร็จเรียบร้อยเช็ดให้แห้งนะครับ พอเช็ดให้แห้งก็ประกอบกลับคืนนะครับ อันนี้จะไม่ทำการล้างให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปมันยาว จะลองประกอบกลับนะครับ ก็ ลองกลับประกอบกลับเลย ใส่เข้าไป นะครับ จากนั้น ใส่สลักเข้าไป แค่นี้ นะครับ เรียบร้อย ถ้าลูกค้าสนใจสินค้า ทักเข้ามาที่ ลิงก์ด้านล่างเราจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้กับเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ตัวปืน SIG SAUER 365 นะครับ มีมาแล้วนะครับ สนใจสั่งได้เลย เดี๋ยวเราทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะครับ